เก้าอี้ตัวละหมื่นถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเปิดคลิปขึ้นมาเลยปรากฏว่าสมาชิกเทศบาลเขากำลังบอกว่าโอ้โหทำไมเหมือนกับเทศบาลตั้งงบซื้อเก้าอี้ตัวละหมื่นมันแพงเกินไปไหมเพื่อจะให้ปลัดนั่งตามเขาอ้างนะอ้าวเปิดคลิปขึ้นมาฮะเป็นยังไงครับ
อืม ค่ะ เป็นคลิปที่ทำอ่า
ส่วนของเก้าอี้หมื่นหนึ่งนี่ดิฉันก็ไม่เห็นด้วยเลยค่ะเพราะว่าถือใช่ค่ะจริงค่ะท่านบอกว่าอาจจะตัวละ สามพัน สี่พัน แล้วทำไมท่านไม่ตั้งมา สามพัน สี่พัน ตั้งมาทำไมครับหมื่นหนึ่ง ถ้าตัวละตามท้องตลาดคนจะซื้อเก้าอี้มันต้องรู้ราคาแล้วค่ะ แบบนี้ไม่รู้ราคาแล้วท่านเอาเอาแต่รูปมานี่แล้วท่านไปถ้าท่านไปเบิก เก้าพันเก้าร้อย ล่ะ ได้ไหมได้ แล้วเงินภาษีประชาชนจะมาอยู่แค่นี้เหรอ ชาวบ้านถนนขาดยังไม่เห็นมีรถสักคันดินสักคันไปถม น้ำขังอยู่ตลาดยังไม่มีใครไปแก้ไขเก้าอี้ตัวละหมื่นเอาเข้าสภาเร็วมากค่ะ เออ ฉันเปรียบเทียบไม่ดูเลยค่ะนอกเรื่องก็ไม่เป็นไรค่ะฉันมีสิทธิ์พูดอยู่แล้วเขาเลือกให้ฉันพูดฉันต้องพูดค่ะ แล้วถ้าท่านบอกว่าตัวละ สามพัน สี่พัน ท่านต้องไปแก้ราคามาใหม่ค่ะ ท่านจะมาเอาหมื่นหนึ่งแล้วไปซื้อเกินจากนี้ไม่ได้ค่ะ มันฉันไม่ชอบค่ะ จะมาเอาเปรียบกันแบบนี้ไม่ได้แล้วเอกสารเพิ่งมาวันนี้ค่ะ เอกสารแทนที่จะแจกให้พวกดิฉันได้อ่านได้ทำความเข้าใจราคาก็ไม่มีแล้วดูค่ะจะได้ประชาชนดูเลยค่ะ มาทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ แล้วเก้าอี้ตัวแค่สองสามพัน
ผู้ชมครับคลิปนี้มีคนพูดถึงกันเยอะคุณทศพลทุสาวันเป็นสมาชิกเทศบาล
ทำไมต้องเอามาตั้งงบไว้ตั้งหมื่นหนึ่งถ้ามัน
ตำบลสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีลุกปราศัยงบประมาณซื้อเก้าอี้ในราคาตัวละหมื่นแล้วเชื่อว่าเก้าอี้จริงๆตัวราคาแค่พันสองพันวันนี้เราไปเจอทศพลฮะกับกระดาษใบนี้ที่เขาบอกมันแพงเกินไปไหมน้ำขังถนนเสียอะไรต่างๆยังไม่ดำเนินการล่าสุดวันนี้เจ้าตัวก็บอกว่าจริงๆแล้วเก้าอี้ตัวนี้อันนี้ตามเขาอ้างนะน่าจะไปเปลี่ยนให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นี่ฮะแต่ราคาจริงๆมันอาจจะแค่ สามพัน ทำไมต้องซื้อตัวละหมื่นผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้พลาสติกไม่เป็นเหรอปรากฏว่าดูเหมือนกับผู้ใหญ่อยากจะได้เก้าอี้ตัวนี้ตัวเองก็เลยบอกว่าเอาจริงผู้ใหญ่คนนี้ตามความรู้สึกเขาเหมือนกับอาจจะไม่ค่อยลงพื้นที่ทักเท่าไหร่ถูกไหมฮะจะจะมาโผล่ตอนที่ รัฐมนตรีมาเออเขาก็เลยคิดว่าเก้าอี้แบบนี้ไม่ควรได้
อืม อืม
เอางบไปช่วยชาวบ้านดีกว่าขณะเดียวกันวันนี้เราก็ไปห้องทำงานของผู้หลักผู้ใหญ่เห็นบอกเราก็ไปเจอเก้าอี้คล้ายๆกับใบกระดาษเมื่อกี้เนี้ยที่เทศบาลตั้งงบซื้ออ่ะเปิดเก้าอี้จริงขึ้นมาหน่อยฮะ โดยเบื้องต้นเลยเนี่ย เป็นยังไงอธิบายเก้าอี้หน่อยสิ
วันนี้ค่ะทีมข่าวของเรานะคะน้องโป้งพงศพัฒน์ก็ลองไปสำรวจห้องทำงานของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าแล้วก็ไปเห็นเก้าอี้ตัวนี้ที่มันคล้ายเหลือเกินกับใบเสนอราคาที่ตั้งงบมาตัวละหมื่นหนึ่งเนี่ยนะคะซึ่งมันอาจจะมีขนาดเล็กกว่าสักนิดหน่อยกับแบบที่มีการเสนอไปเนี่ยนะคะเพราะว่า
อืม แป๊บหนึ่งแสดงว่าตัวนี้เนี่ยคืออาจจะต้องเปลี่ยนเอามาใหม่ใช่ไหม
อ่าเอามาใหม่ใช่
แต่อันนี้คือของเก่า
ใช่
เขาก็เลยบอกว่าเอาจริงการนั่งทำงานเนี่ยถ้ายังใช้ได้ก็ไม่ควรซื้ออย่างนี้ป่ะเมย์
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเขาก็อาจจะมีอาจจะได้เพิ่มมาหรือมาเปลี่ยนอะไรทำนองนี้นะคะลักษณะเอาพูดง่ายๆเลยมันก็คล้ายๆกันแล้วก็เลยทำภาพเปรียบเทียบมานะคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นเก้าอี้กับที่ตัวเนี้ยตัวปัจจุบันที่ใช้อยู่กับตัวใหม่ที่อยากได้เนี่ยมันคล้ายกันหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
อืม เออ เขาก็เลยบอกว่าทำไมก็ยังใช้ได้อยู่และถ้าสมมติตั้งงบซื้อจริงๆคุณผู้ชมฮะเขาจะถ่ายลงโซเชียล
ใช่ อืม
แล้วจะให้โซเชียลดูเลยว่าเก้าอี้ตัวละหมื่นมันคุ้มไหมเพราะเก้าอี้ตลาดจริงๆเนี่ยหลักพันเท่านั้นนี่คือสเปคเก้าอี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่อ๋อปรับสูงปรับต่ำได้ขาเก้าอี้ทำจากไม้พนักวางแขนทำจากไม้อัดบุฟองน้ำผลิตด้วยพลาสติก เอ บี เอส นี่ฮะขาเก้าอี้ห้าแฉกนี่คือสเปคใช่ไหม
ใช่สเปคค่ะ
เออมันก็ดีนะทำไมอ่ะแต่ว่ามันแพงไป
อืม ใช่มันแพงไปหรือเปล่า
ทำไมอ่ะผู้ใหญ่ก็ต้องนั่งอ่ะผู้ใหญ่ไม่งั้นเดี๋ยวตูดด้านทำไงอ่ะ
โอ
ใช่ไหม้ เกิดตูดด้านแล้วจะลงพื้นที่ไปนั่งเก้าอี้พบปะอาจจะเจ็บตูด ตัวละหมื่นฮะ ลองฟังเสียงเจ้าตัวเปิดใจหน่อยเขาจะไม่ยอมนะฮะถ้าจะซื้อเขาจะแชร์ประจาน
อ๋อวันนั้นพี่พี่รู้ไหมครับประชุมไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแต่นี่ค่ะสาระสำสำคัญคือซื้อเก้าอี้ค่ะเออเขาบอกว่าตัวเก่ามันพังค่ะแล้วทีนี้เขาเป็นเป็นถึงปลัดเขาจะมานั่งไม่สมฐานะนั่งแบบธรรมดาไม่ได้ค่ะเขาต้อง
คือเก้าอี้นี้ซื้อให้ให้ประหลัด
ใช่ค่ะซื้อให้ปลัดอันนี้ปลัดเป็นคนพูดเองค่ะว่าอ่าผมระดับ ซี แปด แล้วผม ยังไงจะให้ผมมานั่งยังไงผมต้องนั่งมีระดับผมผมนั่งตามระดับ ซี แปด ค่ะใช่ค่ะไม่สมฐานะค่ะอ๋อหนูบอกว่าเก้าอี้ตามบ้านเราเนาะพี่เก้าอี้สีชมพูพลาสติกบ้านเราหนูบอกว่าเก้าอี้ตามบ้านเราก็นั่งได้ค่ะเก้าอี้สีชมพูก็ไม่เห็นเป็นอะไรเขาบอกว่าถ้างั้นรอบหน้าเดี๋ยวจะให้สอทอนั่งประชุมเขาว่าแบบนี้ค่ะพี่ได้ค่ะนั่งแบบไหนก็ได้นั่งศาสตร์ก็นั่งได้ค่ะหนูนั่งดูหมอลำทั้งคืนหนูยังไม่เป็นไรเลยแล้วชาวบ้านที่เขานั่งดูเขายังไม่เป็นอะไรเลยค่ะแล้วเขาต้องเสียภาษีหาเงินเสียภาษีมานี่เพื่อที่จะไม่ให้เธอซื้อเก้าอี้นั่งอยู่สบายแล้วชาวบ้านที่เขาทำงานงงกเหงื่อออก เหงื่อออกตากแดดตากลมนี่แล้วเขาไม่เหนื่อยหรอครับพี่อุ้ยนานค่ะพี่ตั้งแต่สมัย พ่อหนูเคยเป็นนายก ประมาณเกือบยี่สิบปีได้ค่ะไม่เคยลงพื้นที่เลยค่ะหนูท้าเลยค่ะไปถามเลยค่ะร้อยคนไม่เคยรู้จักปลัดเขาจะมาเวลามีผู้ว่ามาค่ะผู้ว่ามารัฐมนตรีมาหัวหน้ากระทรวงมาเขาจะมาก่อนเลยค่ะมาที่หนึ่งเลยค่ะมีเห็นชอบสามสามท่านไม่เห็นชอบหนึ่งงดออกเสียง ประมาณ หนูจำไม่ได้ประมาณห้าค่ะ ถ้าเขาซื้อมาก็ซื้อเลยค่ะ หนูก็จะถ่ายรูปให้ประชาชนดูอีกค่ะ ว่าเก้าอี้ตัวละ เก้าพัน เป็นแบบไหนค่ะ เพราะหนูเกิดมาหนูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ เพราะหนูเคยนั่งแต่ศาสตร์นั่งแต่เก้าอี้พลาสติกค่ะ หนูไม่เคยนั่งเก้าอี้ตัวละ เก้าพัน หนูก็อยากเห็นเหมือนกันค่ะ หนูก็จะถ่ายให้ประชาชนดูเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะ คือใจเธอนี่มันได้จริงๆทศพลใจเธอนี่มันได้กล้องซูมหน่อยดิเอาเก้าอี้นี่ไหมประหลัด
ค่ะ
นี่เอากล้องจับซิขยับหน่อยนี่นั่งมาเป็นปีแล้ว ไม่เห็นเป็นไรเลยตูดก็ไม่ด้านนี่ตัวหลักพันนะ
เออ
ประหลัดเอางี้นั่งหน่อยไหมให้ความเป็นธรรมประหลัดด้วยเพราะประเด็นคือวันนี้ประหลัดลางาน
ค่ะ
คืออย่างนี้เราไม่ฟังความข้างเดียวแต่อย่างที่บอกเมื่อน้องเขาบอกเฮ้ยงบตั้งหมื่นหนึ่ง มันแพงเกินไปไหม ล่าสุดเชื่อไหมเทศบาลไม่มีใครกล้าคุยวันนี้เงียบกิ๊บยกเว้นน้องทศพลใจเธอมันได้เธอพูดใหญ่เลยแต่เดี๋ยวต้องให้ฟังประหลัดด้วยนะพรุ่งนี้เราจะต้องฟังประหลัดท่านประหลัดท่านดูอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงเอ่อให้ไมค์ช่องแปดสัมภาษณ์หน่อย
อืม
ว่าข้อเท็จจริงเป็นไงเพราะมีคนไม่กล้าออกเสียงด้วยนะเหมือนกับกลัวทศพลจะถ่ายเก้าอี้แล้วเอาไปลงโซเชียล ผมยังรอฟังประหลัด
ค่ะ
แล้วเป็นไปไม่ได้หรอกมั้งแหมจะบอกว่าผู้ใหญ่ไม่ยอมไม่ยอมโผล่มาก่อนเลย
อืม
รัฐมนตรีหรือผู้ว่ามาอุ้ยเข้ามาที่หนึ่งเลยค่ะเข้ามาที่หนึ่งเลย เคยไหมอุ้ยนี่เหมือนออฟฟิศเลยนะที่พูดเนี่ยเหมือนกับพนักงานออฟฟิศเลยนะ
เออ
ปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะไอ้เก้าอี้ตัวเมื่อกี้เดี๋ยวเปิดภาพเก้าอี้เมื่อกี้นี่หน่อยเก้าอี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจริงๆมันก็มีอยู่แล้วอะ
อืม
แล้วทำไมต้องซื้อใหม่
อาจจะไม่สมฐานะ ไม่มีโช้ค
อ๋อ
ไม่มีไฮดรอลิกหรือเปล่า
เออเพราะอันนี้ตามที่อ้างผู้ใหญ่บอกว่าผม สี่แปด
อา
แต่ผมยังไม่ฟังความข้างเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะรอฟังท่านนายกเทศบาลฟังท่านปลัดแต่วันนี้เห็นบอกท่านลางานเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตัดสินถูกไหมฮะ
ค่ะ
นั่งอย่างนี้ก็ได้นะ สามพัน นะเก้าอี้ปลัดเนี่ยรู้สึกเท่าไหร่ไม่ถึง สามพัน ได้มั้ง
ไม่ถึง
นั่งมาสองปีแล้วยังไม่พังเลยปลัดนี่ฮะล่าสุดนะฮะ
ค่ะ
เลขาสภา
อืม
เขาให้ข้อมูลว่าไงมั่งไอ้เรื่องเก้าอี้ตัวละหมื่น
คือเหมือนกับว่าทุกคนก็ไม่มีใครเขาอยากพูดตรงๆอ่ะเขาก็บอกน้องโป้งแค่บอกว่าอุ้ยมันก็วันประชุมเนี่ยเขาน่าจะมีบันทึกคลิปเอาไว้นะ
เออ
คือน่าจะได้จะได้รู้ว่ามีใครพูดอะไรกันบ้าง เขาบอกว่าคือประมาณว่าทุกคนได้ยินกันหมดแหละว่าในที่ประชุมใครพูดือะไรกันบ้าง
อ ม
ท่านปลัดพูดอะไรกันบ้าง แต่ว่าอืมอย่าให้พูดเลย เดี๋ยววันหลังเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวจะบันทึกคลิปให้ฟัง จะได้ไม่ต้องมานั่งตอบคำถามนักข่าวเอาตรงๆกันไปเลยละกัน
เอ อ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวรอท่านนายก
ค่ะ
รอท่านปลัดชี้แจงบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อมูลแต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเขาทำแบบนี้เขาปกป้องเพื่อสิทธิ์ของประชาชน
อืม ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะแต่เราต้องฟังปลัดอ่ะประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รอท่านนายกชี้แจงแล้วรอท่านผู้ว่าช่วยพูดหน่อยนะฮะว่าข้อเท็จจริงเก้าอี้ตัวละหมื่นมันเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ